ใครเป็นแฟนหนัง Sci-Fi ในตำนานอย่าง E T The Extraterrestrial ค่ะ ต้องจดจำตัวละครมนุษย์ต่างดาวตัวนี้ได้ดีแน่นอน ต้องบอกว่านี่แหละคือโมเดลของหุ่นมนุษย์ต่างดาวที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้กำลังจะถูกนำมาประมูลนะคะ ให้บรรดาคนรักหนัง E T ได้เป็นเจ้าของกันด้วย หุ่นตัวนี้มีความสูงอยู่ที่ สาม ฟุตค่ะ หรือราวๆ เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร นับเป็นหนึ่งในสามของโมเดลหุ่นมนุษย์ต่างดาวที่ใช้ในการถ่ายทำหนัง E T เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ด้วย ทางผู้จัดงานอย่างสถาบันประมูล Sotheby's ค่ะ คาดว่าน่าจะทำเงินไปได้ราว หกแสน ถึง เก้าแสน ดอลลาร์ทีเดียว ด้านรองประธานของสถาบันประมูล Sotheby's เล่าให้ฟังว่าโมเดลหุ่นมนุษย์ต่างดาวจากหนัง E T ตัวนี้เป็นผลงานการออกแบบของคาร์โล รัมบอลดีค่ะ เขาเป็นศิลปินด้าน Special Effects ที่อยู่เบื้องหลังการสร้างสรรค์สัตว์ประหลาดในจินตนาการให้กับภาพยนตร์ดังมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Dune เอเลียน แล้วก็คิงคองค่ะ โดยงานนี้นอกจากหุ่นจากหนัง E T ก็ยังมีภาพสเกจของหุ่นตัวนี้ด้วย รวมถึงโมเดลจำลองการเคลื่อนไหวของลูกกระตามนุษย์ต่างดาวให้ได้สู้ราคากันด้วยนะคะ รวมถึงยังมี prop จากหนัง Sci-Fi แฟนตาซีและสยองขวัญแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมจากหนังดราคูล่าและโปสเตอร์ภาพยนตร์ดังมาให้ร่วมประมูลแล้วก็เป็นเจ้าของกันด้วยค่ะ